เฮ้ยเฮ้ย เจอไหมเจอ เฮ้ยเฮ้ย เออ เออ
แต่ว่าต้นกล้า ต้นกล้าลองเดินไปดู ระวังนะต้นกล้าดูด้วยนะ ถามเขาดิว่าเขาเป็นใครมาอยู่ที่นี่ได้ไงเนี่ย รีบมา ต้นกล้าระวังนะ ใครทำอะไรต้นกล้าหรือเปล่าไม่รู้ดูดิ
ใช่ใช่
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านเลยนะครับ ผมเอก AEK นะครับ ก็หลังจากที่ผมเนี่ยได้ออกมาจากป่าเนี่ยหลายวันแล้วนะ ก็เพิ่งได้กลับเข้ามาในป่านะครับพี่ FC ก็วันนี้ก็มากับน้องต้นกล้าด้วยนะ
สวัสดีครับ
ก็โอเคครับพี่ FC นี่ก็เพื่อนผมนะครับ ไทลี่นะครับผม
สวัสดีครับผม ไทลี่เดินป่าครับผม
ก็โอเคครับพี่ FC ก็เข้าไปฝากติดตาม แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนผมด้วยนะครับ ก็มาช่องใหม่เลยนะครับพี่ FC มีอะไรให้ตื่นเต้นตื่นเต้นน่าดูหลายอย่างเลยนะครับ ก็ <coughs> โอเคครับพี่ FC เดี๋ยววันเนี้ยผมเนี่ยจะพาเพื่อนไทลี่นะ ผมกับน้องต้นกล้าเนี่ยจะพาเพื่อนไทลี่เนี่ยขึ้นไปที่ถ้ำในตำนานนะ ถ้ำเนี่ยที่พี่ FC น่าจะเคยเจอกันนะ ผมเนี่ยเคยเดิน วันที่ผมเนี่ยหลงป่าเนี่ย ผมเนี่ยได้เดินผ่านนะครับพี่ FC ได้ยินเสียงแปลกๆเนี่ย แต่ว่าผมเนี่ยไม่ได้เข้าไปดูนะ แต่ว่าวันเนี้ยผมเนี่ยจะพาเพื่อนไทลี่แล้วก็น้องต้นกล้าเนี่ยขึ้นไปด้วยกัน ขึ้นไปพิสูจน์ว่ามันคือเสียงอะไรกันนะ แต่ว่าได้ยินเสียงเยอะแยะมากเลยนะ ข้างในไม่รู้คือเสียงอะไรนะครับ ก็โอเคครับพี่ FC เดี๋ยวพวกเราสามคนเนี่ยขอตัวเดินทางไปต่อนะ โอเค ไป ไปไทลี่ไป เดินทางกันต่อ ต้นกล้าจำทางได้ไหม ถ้ำนั้นอ่ะ เคยไปไหม
จำได้ เคย
จำทางได้เปล่า
จำได้
วันนี้ต้นกล้าใส่รองเท้าเลยเหรอต้นกล้า
ใช่ ต้นกล้าใส่เท้าแล้ว วันนี้ต้นกล้าจะนำทางเรานะ ผมเนี่ยไม่พาไปนะ แต่ก็เริ่มใกล้ถึงแล้วแหละ
ใช่ไหม
วันนั้นก็เดินหลง วันนี้ก็กลับมาทางนี้แหละ วันนั้นโผล่กลับมาหลง หลงแม่งก็มาโผล่ทางนี้เฉยเลย ไป ตรงไหนต้นกล้า
ตรงนี้
ใช่ไหม นี่แหละ ไปหนึ่งต้นกล้าเดินไป ใช่ ทะเลตรงนี้แหละ ใช่ วันนั้นที่กูเดินกลับมาเนี่ย กูเดินหลง น่าจะหลงไปฝั่งด้านนู้นแหละ วันนั้นขึ้นไปส่งน้องคนหนึ่งนะ เดี๋ยวน่าจะเดี๋ยวชี้ให้ดูน้องคนนั้นอะ ตอนนี้ไปอยู่กับท่านนั่นนะ เล็ก น้องกูไปส่งแล้วแหละ ไอ้เล็กก็ไปส่งมาแล้วแหละ มันหลง หลงแล้วก็ไปหาน้ามา แล้วก็หลงไอ้เล็ก ไอ้เล็กก็กลับไปถึงบ้านก่อนแล้ว เพิ่ง แล้วก็กลับมาก็เช้ามืดแล้ว ต้องไปนอนในป่าด้วย ตอนนี้
เอ้า วันนี้ไอ้เล็กไม่มา ไอ้เล็กไม่น่าจะว่าง
ไอ้เล็กไม่ว่าง ไอ้เล็กน่าจะไปกับพวกเพื่อนมัน เดี๋ยววันนี้เราจะลองไปสำรวจด้านล่างกัน
ไปกันดีกว่า
เฮ้ย มึงได้ยินเสียงอะไรปะ
เอ้ย เหมือนเสียงเด็กอะ
ได้ยินปะ ว่าได้ยินเสียงตั้งนานแล้วนะ ไม่รู้ว่าเสียงอะไรนะ ไป มาทางนี้ ทางนี้
ทางนี้
ทางนี้ ต้นกล้าไปทางนี้ ต้นกล้าไปทางนี้ ไม่รู้ว่ามันเสียงอะไรแต่ว่ากูได้ยินเสียงมาสักพักหนึ่งแต่ไม่รู้ว่าเจ้าต้นกล้าพูดเสียงดังไหม
เราไม่ได้
อะไรนะ มันจะเป็นเสียงเด็กนะ เนี่ยนึกได้ยินเสียงแบบนี้แหละ
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวนี้
ใช่ไหมใช่ เฮ้ยเฮ้ยเออเออ
แต่ว่าต้นกล้าลองเดินไปดู ระวังนะต้นกล้าดูด้วยนะ ถามเขาดิว่าเขาเป็นใครมาอยู่ที่นี่ได้ไงเนี่ย รีบไปนู่น ต้นกล้าระวังนะ ใครทำอะไรต้นกล้าหรือเปล่าไม่รู้ดูดิ
อืมใช่ใช่
เฮ้ย ต้นกล้าลองเข้าไปคุยด้วยใครอะ ใครวะ เฮ้ยแต่เฮ้ยมันไม่ทำอะไรต้นกล้านะ
เออว่ะ
เฮ้ยมันเข้าไปแล้ว
แล้วอ่ะเราเข้าไปดูกันดีกว่า
เฮ้ยมันเข้าไปข้างในแล้ว
ใช่ไหม
มาดูดิ
โอเคโอเค เอ้ามันเข้าไปข้างในเลยอ่ะ
เข้าไปแล้ว
โอ้โหไม่ทำอะไรต้นกล้าใช่ไหม
ต้นกล้า ต้นกล้าได้ยินเปล่า ต้นกล้าได้ยินพวกพี่เปล่า เฮ้ยเหมือนว่าจะอยู่กันหลายคนนะเว้ยเทลิ
ใช่ไหม เอ้า
มาดูดิ เนี่ยต้นกล้าอยู่หน้าประตูเนี่ยหน้าปากทางเข้า
ใช่ไหมเออ
อยู่กับน้องคนนี้เดียวป่ะ น่าเจอว่าข้า
เออเออเออใช่ใช่
ต้นกล้า เขาเป็นใครลองถามที่เขาเป็นใคร ถามที่มาอยู่ที่นี่ได้ไงเนี่ย ลองถือกูจะเข้าไปดูนะเพื่อน
เออเออไปเลย ถามเขาดีว่าเออพ่อแม่เขาอยู่ปะหรือว่ามาอยู่กับกันกี่คนนะ
ตอนกูว่ามีผู้ใหญ่อยู่หรือเปล่านะ
เออเออ
เขาเห็นได้ยินเสียงเด็กนะ
ใช่ใช่
เขาบอกว่าอะไร เหมือนว่าน้องเขาบอกว่า พ่อแม่เขาเนี่ยไม่มีใครอยู่เลยผู้ใหญ่อ่ะ
ใช่ไหม
เด็กเหมือน2-3 คนเนี่ย
โอ้สามคน
ไม่รู้อยู่ที่นี่ได้ไงเนี่ย
โอ้
ไม่รู้ว่าใช่พี่น้องกันหรือเปล่านะ
เออเออ
อ๋อเหมือนว่าเห็นเหมือนต้นกล้าบอกว่าเห็นต้นกล้าเหมือนเป็นเพื่อนนะเห็นต้นกล้า เลยพาต้นกล้าเข้าไปด้วย
อ๋อแล้วแบบพวกกูจะเข้าไปอ่ะเขาให้เข้าอ่ะ
เข้ามาได้แต่ว่า เด็กไง
อืม อะไรพ่อแม่เขาไปไหนอ่ะ
ไม่รู้ดิต้นกล้าลองถามดิพ่อแม่เขาอยู่ที่ไหน เหมือนว่า พ่อแม่ของน้องเนี่ยไม่ได้ลงมาด้วยนะ
ใช่ไหม
ผมก็ไม่เข้าผมเนี่ยไม่รู้นะว่า <coughs> น้องเนี่ยพูด ผมได้ยินไม่ชัดนะแต่ว่าเหมือนว่าน้องบอกว่าพ่อกับแม่เนี่ยไม่ได้ลงมาอย่างเดียวนะแต่ว่าน้องเนี่ยลงมากัน3
อ๋อ
คน แต่ว่าผมดูเนี่ยน่าจะเป็นพี่น้องกันด้วยเปล่าเนี่ยไม่รู้ไม่แน่ใจนะ
เออเออ
เพราะเห็นหน้ามันมืดนะข้างใน
อืม แล้วมีของกินมีอะไรให้กินวะเนี่ย
ไม่รู้อะ ว่าถ้าไม่มีเลยเนี่ยเราต้องเอาอะไรขึ้นมาให้กินนะ
ใช่ใช่ใช่อ่ะ
เพราะว่าทิ้งไว้อย่างนี้เป็นเด็กๆไม่รู้จะกลับไปเมื่อไหร่เนี่ย
แล้วเด็กด้วยใช่
ดีนะว่า มันไม่ทำอะไรต้นผมก็คิดว่า ดูทำท่าทางเหมือนว่าจะไล่ต้นกล้านะ
เออเออเออ
ต้นกล้าลองเข้าไปถามเพื่อนที่เพื่อนกินข้าวกินอะไรกันเนี่ย
อืมจะไม่ได้กิน
ยังไม่ได้กินข้าวนะพูด ผมฟังรู้เรื่องอยู่นะ
อ่าอ่าใช่
เขาบอกยังไม่ได้กินนะ
แล้วอ่า แล้วเราจะเอา ก็เข้ามาให้ตอนไหนอ่ะพวกอาหารแบบเนี้ย
เพราะเพื่อนน่าจะต้องรีบกลับไปแล้วก็เอามาให้แน่ เพราะวันนั้นที่กูกลับมาเนี่ยวันนั้นเช้ามืดแล้วก็ได้ยินเสียงแต่ว่ากูไม่ได้เข้ามาดูไงเพราะว่า
อืม
มันกูยังไม่ได้กินอะไรเหมือนกันนะวันนั้นที่วันนั้นลงป่าแล้วก็กลับลงไปอ่ะไม่คิดว่ายังอยู่นะ
อ๋อเออเออเออ
ดูน่าสงสารมากเลยข้างในอ่ะ
ใช่ไหม
เหมือนน่าจะเป็นพี่มันนะ
โอ้ตัว
คอยดูแลน้องแล้วไม่รู้ว่าพ่อแม่มันจะลงมาพ่อ โมไปเหรอวะโมไปละ เหมือนว่าไม่ได้ลงมาเลยนะ
อ๋อ เออ ตัวก็ผอมด้วยนะ
โอ้ก็ผอมเลยผอมทุกคนเลยเนี่ย
ใช่ไหม
มันใกล้เดี๋ยวโต๊ะ
โอ้ถ้าเราขึ้นมาครั้งหน้าเราต้องเอาพวกกับข้าวอาหารมาให้เขากินแล้วมั้ง
ต้องเอาอะไรมาให้กินแล้วแหละเพราะว่าโอ้โห ไม่รู้กินอะไรกันนะเหมือนว่าจะกินพวกแมลงพวกอะไรในนี้แหละ
อ๋อ แล้วไม่มีเสื้อใส่ด้วยนะ
ไม่มีเลย
ใช่ไหม
แต่ข้างในอย่ามีนะใส่เสื้ออยู่นะแต่
มีไหม อ๋อ
ไม่ได้ใส่นะเหมือนจะเป็นพี่มันนะตัวนี้
อ่าอ่าอ่า ใช่ไหม
ผมเนี่ยก็ไม่ได้คิดนะว่าจะเป็นพวกเด็กแบบนี้นะเลยไม่ได้เตรียมอะไรมาให้เลยนะ
ใช่
ไม่ได้คิดนะเพราะว่าไม่คิดว่าจะอยู่ด้วยเพราะว่านั่นน่ะลงไปใน2-3 วันละ
อืม
อืม ด้วย
โอ้ไม่ไกลด้วยนะเรามา
โอ้ไกลนะ
โอ้ถ้าเรา รอบหน้าเราก็ต้องเอามาให้เขาไม่รู้รอบหน้าเรามาเราจะเจอเขาอีกเปล่าไม่รู้
เออเนาะไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะ
เออ และช่วงนี้ก็อากาศมันก็ โหเย็นด้วยนะ
โอ้อากาศช่วงนี้อากาศโคตรหนาวเลยยิ่งบนเขาเนี่ยโอ้โห
แล้วเอาไงดีอะเพื่อน เอาไงดี จะช่วยเขายังไงดีอะ
ไม่รู้อะแต่เราน่าจะต้อง กลับลงไป เตรียมพวกเสบียงพวกของมาก่อนนะ
เออใช่จริง
ไปเดี๋ยวให้เพื่อนไทลี่เนี่ยเข้าไปคุยกับพวกน้องๆดูนะลองเข้าไปดูไป
โอเค
ต้นกล้าก็อยู่หน้าปากทางเลยนะ
เอ้ยกีตาร์ เอ้ยอ่ะติ้วอ๋อติ้วเทเหรอ
ไทลี่ก็พูดเก่งมากนะครับ
แล้ว ที่ ม่วงอ่ะ เอ้ยพ่อแม่เขาอยู่บนเนาะที่อยู่บน อืม ที่ให้อุให้ก็อยู่เดียวเหรอ อ๋อเอ้ย เพื่อนเขาบอกว่าเขาก็มาอยู่ที่นี่ทุกวันเลยนะ บางทีรอบหน้าเราจะได้เอาอาหารมาให้ถูกเนาะถ้าอยู่ตรงนี้ทุกวันอ่ะ
ใช่นะ ดูต้นกล้านี่สนมากเลยนะแต่ว่าตั้งแต่ผมเนี่ยพาเพื่อนไทลี่มาเนี่ยต้นกล้าเนี่ยก็ <coughs> ติดมากเลยนะติดเพื่อนไทลี่เลยนะต้นกล้านี่ก็อยู่กับผมเราเนี่ยมานานแล้วนะไทลี่เนี่ยชอบมากเลยนะเด็กคนนี้ คุยเก่งมากเลยต้นกล้าเนี่ย
ลูกค้า
เดี๋ยวจะ
เอาอยู่กับพวกพี่เขาเลยป่ะ ฮะหรือว่าจะกลับกับพวกพี่อ่ะ
กลับเลยนะ แต่ว่าเดี๋ยวรอติดตามได้เลยนะพี่ตีนะติดตามเพื่อนไทลี่เลยนะครับก็มีโอกาสสูงมากที่ต้นกล้ากับไทลี่เพื่อนไทลี่เนี่ยจะได้ออกกล้องด้วยกันนะเพราะต้นกล้าเนี่ยช่วงนี้ติดไทลี่มากเลยนะช่วงนี้เรียนก็ไม่ค่อยมีนะ น่าจะได้เจอกันออกกล้องกันบ่อยๆนะครับ โอเคครับพี่ตีเดี๋ยวเราเนี่ยเข้าไปคุยกับพวกน้องๆกันนะ ไม่รู้เดี๋ยวลองตั้งกล้องกันดีกว่า เราจะเข้าไปข้างในกันนะ ผมเนี่ยจะลองเข้าไปคุยกับพวกน้องๆเรื่องพ่อแม่นะแล้วก็มาจากถิ่นฐานเนี่ยอยู่ที่ไหนกันนะ ถ้ามีโอกาสเนี่ยผมจะอาจจะขึ้นไปส่งพวกน้องๆกันนะ
เอ้ยเราว่าแม่งถ้าเราลงไปอ่ะเราก็ต้องเตรียมของซื้อมาให้เขานะ
ต้อง
โอ้โหแบบ
ลงไปเตรียมเสบียงกันก่อน
น่าสงสารอ่ะพวกนั้นอ่ะ
นี่ดูดิเห็นปะโอ้โหโคตรผอมเลยนะเลย
ผมจริง
ผอมจัดเลยที่สองคนข้างในก็ผอมเหมือนกันนะ
ใช่
แต่ไม่เจอออกมาเลยวะ
เขา
มองไม่ชัดนะข้างในมืดมากเลยนะ
เขาไม่กล้า คนเป็นหน้าอย่างแล้วเขาไม่กล้าเป็นนี่หรอก
อะไร นี่ เส้นอะไรเส้นผมอะ วันนี้ต้นกล้าวันนี้ เดี๋ยวผมเนี่ยเดี๋ยวพวกเราเนี่ยจะเข้าไปข้างในกันนะ ไปทีนี้ไป เดี๋ยวเข้าไปข้างในกัน เหมือนว่าน้องตัวเล็กๆเนี่ยน่าจะหิวมากเลยนะ เหมือนว่ายังไม่ได้กินอะไรมาเลย ไปทีนี้ไป ต้นกล้าเข้าไป
เข้าไป
เข้าไปก่อน เร็ว
ไปขึ้นไปสิ
ต้นกล้าไปขึ้นไป
ไปก่อนดิ
มาเพิ่มเติม ล่าง นี่เองเราจะก้าวไป มาสำคัญแล้ว
ไปไม่ใช่นะ
ต้องการตรงนี้
พวกไม้เนี่ยต้องเก็บไว้ข้างบนนี่ เก็บไว้ก่อน ก็โอเคครับพี่ซี ผมเนี่ยก็จะไล่เก็บพวกไม้พวกฟืนนะเดี๋ยวติดไฟให้พวกน้องๆก่อนนะเพราะว่าถ้าตอนกลางคืนเนี่ยที่เนี่ยหนาวมากเลยนะ ผมเนี่ยแค่คืนที่ผมหลงป่าเนี่ยผมเกือบนอนไม่ได้นะ ที่คุยกันดังมากนะ ก็เพื่อนไทลีเนี่ยนั่งคุยกับพวกน้องๆอยู่นะว่าจะเอาไงกันนะเดี๋ยวรอเพื่อนไทลีออกมานะว่า จะเอายังไงนะเดี๋ยวว่าผมเนี่ย พวกเราสองคนเนี่ยน่าจะ ต้องติดไฟให้น้องเสร็จแล้วก็น่าจะเดินทางกันกลับก่อนนะ เดี๋ยวกลับไปหาเสบียงมาให้พวกน้องๆก่อน
เฮ้ยไม่ได้เอามันอ่ะ ไก่อ่ะพี่เจอ
ก็โอเคครับไม่รู้ว่า <coughs> พวกเพื่อนๆไทลีกับพวกน้องๆเนี่ยคุยอะไรกันนะ ก็นั่งคุยกันอยู่ข้างใน ผมเนี่ยน่าจะเดินหาพวกไม้พวกฟืนอะไรก่อนตรงนี้ก็น่าจะโอเคอยู่นะ ได้ไม้ไปเยอะละ แต่ว่าเดี๋ยวต้องติดไฟให้พวกน้องๆแล้วก็ ผมกับเพื่อนไทลีเนี่ยน่าจะเดินทางกลับเพื่อกลับไปหาอะไรกินกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวเตรียมเสบียงอะไรขึ้นมาให้พวกน้องๆนะแต่ไม่แน่ใจว่าจะได้ขึ้นมาคืนนี้หรือเปล่าแต่ว่าพวกน้องๆบอกว่าน่าจะอยู่ที่นี่ต่อนะไม่รู้ว่ากินอะไรกันนะแต่ว่าเห็นแต่พวก เหมือนจะเป็นซากพวกหนูพวกตัวอะไรไม่รู้นะพวกกระรอกหรือเปล่าไม่รู้นะ แล้วก็ไอ้ไม้ที่น้องถือเนี่ยไม่รู้มีรอยเลือดเพื่อนไทลีเนี่ยออกมาแล้ว เขาให้เพื่อนไทลีเนี่ยนั่งคุยกับพวกน้องๆเข้าไปนะเมื่อกี้ ออกมาแล้ว
เอ๊ะเพื่อนเราว่าแม่งวันนี้เราต้องลงไปนะลงไปหาให้พวกนั้นนะอ่ะ ถามเขาว่าเขาก็ไม่ได้กินกับเขามาหลายวันแล้วนะ
ฮะ
ต้องสั่งอ่ะอย่างวันนี้ถ้าเราลงไปใช่ป่ะ ถ้าเราขึ้นมันน่าจะมืดนะ
มืดอยู่แล้ววันเนี้ยไม่น่าจะทันละเพราะตอนนี้อากาศเนี่ยเริ่มเย็นแล้วนะ
เออ
ทีนี้พระอาทิตย์เนี่ยเริ่มตกแล้วนะ
แต่บางทีอ่ะเราก็ต้องเอามาให้นะเว้ยบางทีน้องไม่ได้กินหลายวันอ่ะใช่ไหมล่ะ เอาไงดีอ่ะ
ก็น่าจะต้อง เดินทางกลับให้ไวกว่านี้แล้วก็รอดูว่าเราจะกลับไปทันมืดหรือเปล่าเพราะเราต้องถ้าเราคิดว่าจะเดินขึ้นมาตอนนี้ไม่แน่ใจนะว่าจะทันหรือเปล่านะแต่ว่าผมคิดไว้นะ ระยะทางที่เราเดินขึ้นมาเนี่ยไม่น่าจะทันนะแค่กลับไปเนี่ยก็น่าจะเย็นมากแล้วถ้าขึ้นมาเนี่ยมืดแน่ๆแล้วก็เราไม่รู้ว่ามีอะไรแต่ว่าที่เราอยู่ที่เนี่ยน้องน่าจะปลอดภัยนะ
ใช่ เออเออ จริง ใช่ใช่
แต่ผมเนี่ยจะบอกให้น้องๆเนี่ยอยู่แต่ที่นี่นะห้ามออกไปไหนนะเพราะในป่าเนี่ยมีแต่เรื่องอันตรายอันตรายนะครับ
แต่พวกเขาก็เออนี่ถามเขาเขาก็บอกว่า เอามาหากับเขากินนะ ว่าหากินแต่ไม่มีอ่ะ โอ้ช่วงนี้เนาะ
เดี๋ยวเราเนี่ยน่าจะ รีบเดินทางกันกลับดีกว่านะ
ใช่
เดี๋ยวรอดูว่า เราจะ <coughs> ขึ้นมากันตอนไหนนะพี่เบตีนะก็รอติดตามกันได้นะ อาจจะเป็นเพื่อนไทลีเนี่ยอาจจะขึ้นมากับพวก เล็กก็ได้นะ
ใช่จริง
แต่ว่าถ้าผมเนี่ยว่างขึ้นมารีบผมจะรีบขึ้นมาเลย โอเคเดี๋ยวผมเนี่ยรีบเข้าไปบอกพวกน้องๆนะว่า ห้ามออกจากป่านี่นะ
เออเออ
ห้ามออกจากในถ้ำนี้เด็ดขาดนะถ้าตอนกลางคืนเนี่ย
เออเออ
ไม่รู้ว่าพวกน้องๆเนี่ยเจออะไรหรือเปล่าแต่ว่าเดี๋ยวต้องไปคุยกับพวกน้องๆก่อนนะ
จริง อืม
แต่ว่าเดี๋ยวพวกเราเนี่ยเราสามคนเนี่ยต้องรีบเดินทางกันกลับก่อน่
ใช
จ้าเดินดีๆ
เราจะมาวันนี้เราจะเอากับเขามาให้วันนี้ก็ไม่น่าทันใช่ปะ
ไม่ทันอยู่แล้วเพราะว่ากลับขนาดเราขึ้นมานี่ดูดิต้องใช้เวลาต้องกี่ชั่วโมง
โอ้ ใช่ใช่จริง
โอ้นานกว่าจะขึ้นมาถึง มึงเรียกหาอะไรอยู่วะ เอาวะ แล้วถ้าใครหาอะไรอยู่วะ ไปต้นกล้าไปเราเนี่ยเรารีบเดินทางกลับกันเร็ว
เนี่ยเพื่อเอกก็บอกว่า อย่าไปไหนนะกลางคืนมันอันตรายไงทุกคน
กลางคืนเนี่ยอันตรายมากเลยนะ เนี่ย มึงเดินเข้าในหาดีวะ ต้นกล้าเดินดีๆ
เอาไง ไปเลยปะ กลับเลยปะ
เราเนี่ยน่าจะเดินทางกันกลับแล้วนะพี่ๆ FC นะ
ใช่
เดี๋ยวไปเจอกันด้านล่างนะ เดี๋ยวเราเนี่ยต้องรีบเดินทางกลับกันก่อน เพราะว่ากลับไปเนี่ยถ้ามืดเนี่ยเราจะเดินทางลำบาก เพราะเราเนี่ยวางแผนมาเนี่ยเราไม่คิดว่าจะกลับมืดนะ
ใช่ จริง จริง จริง
ก็เดี๋ยวเราต้องรีบเดินทางกันกลับแล้วแหละ
ใช่
โอเค ไป ก็โอเคครับพี่ๆ FC ตอนนี้ก็เราสามคนเนี่ยได้เดินทางกลับลงมาแล้วนะ แต่ว่าต้องเดินทางไปอีกไกลอยู่นะ ก็ไกลพอสมควร ก็ต้องรีบเดินทางกลับไปต่อนะ ก็น้องๆ เนี่ยก็เราก็ได้คุยกับพวกน้องๆ แล้วให้อยู่แต่ในถ้ำนะ ไม่ให้ออกไปไหนนะครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามคลิปวิดีโอหน้าเลยนะว่าเราเนี่ยจะขึ้นมาหาน้องกันตอนไหนนะครับพี่ๆ FC ก็น่าสงสารน้องทั้งสามคนมากนะ ก็อยากจะเจอพ่อแม่น้องนะ ไม่รู้ว่าพวกน้องเนี่ยลงมาอยู่ในถ้ำนี้ได้ไงนะ แต่ว่าเห็นว่าน้องบอกว่าลงมากันตั้งแต่แค่สามคนนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราเนี่ยต้องขอตัวเดินทางลาไปเพียงเท่านี้นะพี่ๆ FC นะ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากคนละหนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม แล้วก็เพื่อนไทลิ แล้วก็น้องต้นกล้าด้วยนะ ก็อย่าลืมฝากเข้าไปติดตามช่องให้เพื่อนผมด้วยนะ ไทลิเดินป่านะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับ ขอบคุณครับ